ให้เสียงพากย์ไทยโดย God of MON เข้าใจนะ ไอ้สัตว์ นารูโตะ ซาสึเอะ เฮ้ยดอก ซาสึเกะทำไมมึงถึงไม่กลับมาหากูดีๆฮะ มึงพูดเหี้ยอะไรของมึงให้หัวขี้ ฉัน ฉัน ฉันต้องการนายนะซาสึเกะ เรากลับไปอัดเธอดำกันต่อเถอะ อะไรนะนารูโตะ มึงอย่าทำหน้าแบบนั้นนะ กูก็อยากให้มึงตุยตูดกูมาตลอดเลย โอ้ซาสึเกะ ฉันต้องการตูดของนายเหลือเกิน เชื่อสิว่ากูรักมึง เชื่อสิว่ากูจะตุยตูดมึง โอ้โอ้ โอ้ นารูโตะ ผัว ผัวขา เฮ้ยรัก เฮ้ยเออนารูโตะ ฉันพร้อมให้นายตุยตูดแล้ว มึงจะไปตายที่ไหนก็ไปไอ้หัวขี้
You are my friend. Song, song. Please be my friend. Yeah. Fucking be my friend, you faggot.
ตอนต่อไปของนารูโตะระเบิดตูด ซาสึเกะกลับมาให้ฉันตุยตูดก่อน หุบปากซะนารูโตะไอ้คนกำมะลอ